สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูต้มผักกาดดองกระดูกหมู กระดูกหมูวันนี้เราใช้เป็นส่วนของกระดูกอ่อนค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปทำตามกันได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองนะคะ วันนี้เราใช้อยู่ที่ 2 หัวค่ะ ผักกาดดองมีอยู่ 2 แบบเพื่อนๆจะต้องชิมนะคะ เพราะว่าบางร้านนะคะ ซื้อมาจะมีรสชาติที่เค็ม บางร้านก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มค่ะ ทีนี้ก็ต้องชิมนะคะ ผักกาดดองจุดเด่นของเขาคือเวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ถ้าชิมแล้วผักกาดดองเค็มนะคะ ในการต้มนะคะ จะต้องใส่เป็นมะขามเปียกลงไปด้วยค่ะ ถ้าชิมแล้วผักกาดเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของมะขามเปียกจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนในการหั่นผักกาดดองก็เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะก็คือกระดูกอ่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็นำกระดูกอ่อนไปล้างก่อน จากนั้นค่ะเราก็มาหั่นกระดูกอ่อนกันค่ะ หั่นง่ายๆนะคะ ก็ให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปเราจะใช้เป็นสามเกลอ สามเกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทยในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือมะขามเปียกค่ะ ก็สักก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเริ่มต้มกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะ จากนั้นก็ติดไฟค่ะ ตั้งไปจนน้ำเดือดจัดๆ พอน้ำเดือดจัดๆ เราก็จะใส่กระดูกอ่อนลงไป ก็เดี๋ยวเราจะต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เดือดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ ต้มมาสักพักพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมา ฟองตรงนี้ก็เกิดจากเลือด เกิดจากมันของกระดูกอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราก็จะต้องช้อนฟองออกให้หมดค่ะ เมื่อช้อนฟองออกหมดแล้วค่ะ เราก็ใส่สามเกลอลงไป จากนั้นก็ใส่เป็นมะขามเปียก แล้วก็ผงปรุงรสแบบก้อน1ก้อนค่ะ แล้วก็เติมเป็นซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยค่ะ ไฟที่ใช้ก็คือจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็คลุกเคล้าไปก่อนค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะ ถ้าในตอนที่ต้มค่ะ สังเกตถ้ามีฟองขึ้นมาอีกก็ช้อนฟองออกให้หมดค่ะ และต่อไปค่ะเราก็จะใส่เป็นผักกาดดองลงไป ในการล้างผักกาดนะคะ จะต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ กลิ่นที่เป็นกลิ่นดองๆของผักกาดนะคะ เพื่อนๆก็ล้างออกให้หมดค่ะ ก็ล้างสัก2น้ำ3น้ำนะคะ จะดีมากเลย เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็ต้มนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้กระดูกอ่อนของเราเปื่อยค่ะ แล้วที่เปิดมาอยู่นี่นะคะ เราเคี่ยวทั้งหมดอยู่ที่1ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้กระดูกอ่อนของเราเนี่ยเปื่อยยุ่ยละลายในปากเลยค่ะ ในขั้นตอนของการเคี่ยวนะคะ เพื่อนๆก็ต้องปรับเป็นไฟอ่อนด้วยนะคะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มผักกาดดองกระดูกหมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ